การนำเสนอนวัตกรรม การบริหารการจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า โรงเรียนสามพาดพิทยาคาร จากสถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ยังมีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องในประเทศไทย ได้ส่งผลกระทบต่อการจัดการเรียนรู้ของโรงเรียน ทำให้ไม่สามารถจัดการเรียนรู้ได้ตามปกติ โรงเรียนสามพาดพิทยาคารจึงมีการพัฒนานวัตกรรม การจัดการเรียนรู้ในชื่อนวัตกรรม Social Classroom จัดการเรียนรู้ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์สำหรับทุกระดับชั้น ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ตามหลักสูตร และครูได้ใช้สื่อเทคโนโลยีมาปรับใช้ในการจัดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานผ่านกระบวนการ พี ดี ซี เอ ขั้นวางแผนคณะครู ร่วมกันประชุมเพื่อบริหารจัดการเวลาเรียน กำหนดนโยบายการจัดการเรียนรู้ หลักสูตร แนวทางการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบบูรณาการ เพื่อลดปัญหาในการใช้เวลาเรียน รวมไปถึงภาระงานที่มากเกินไป และจัดอบรมครูผ่านระบบออนไลน์ เพื่อพัฒนาการจัดการการเรียนรู้ ผ่านทาง Google Meet สร้าง ไลน์ Group Facebook Messenger เพื่อสร้างช่องทางการติดต่อสำหรับครู นักเรียน และผู้ปกครอง ขั้นดำเนินงาน ครูประจำวิชาจัดทำห้องเรียนผ่าน Google Classroom Google Meet Facebook ไลน์ ภายใต้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ Social Classroom โรงเรียนสามพาดพิทยาคารได้ดำเนินการตามรูปแบบ S Social สังคมการเรียนรู้ สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ แลกเปลี่ยนข้อมูล ผ่านระบบออนไลน์ ครูและนักเรียนสามารถพูดคุยกันได้ทางระบบออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นในระหว่างที่ครูสอน หรือสอบถามผ่านทาง ไลน์ Group Facebook Messenger ในเวลาที่สงสัยหรือไม่เข้าใจ O ออนไลน์ การสอนแบบ On Demand ออนไลน์ On Hand การจัดการเรียนรู้ในรูปแบบผสมผสานให้เหมาะสมกับสถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า ลดการเดินทาง ลดการติดเชื้อ แต่ยังสามารถจัดการเรียนรู้ได้ C Content Concept บทเรียน เนื้อหา แนวคิด สรุป ออกแบบบทเรียนในรูปแบบใหม่ ที่สามารถให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเรียน หรือลงมือทำได้เองที่บ้าน เลือกวิชาที่สามารถบูรณาการความรู้รวมกันได้ เพื่อลดเวลาการจัดการเรียนรู้ และใช้เวลาให้เหมาะสม ลดภาระงานและการประเมินที่ไม่จำเป็น I Intention ความน่าสนใจ สร้างความน่าสนใจให้เกิดขึ้น โดยการนำสิ่งรอบตัวของผู้เรียน เข้ามาอยู่ในการจัดการเรียนรู้ ดึงดูดให้ผู้เรียน เรียนทุกอย่างด้วยความสนใจ A Active การเรียนรู้ที่มุ่งสู่การปฏิบัติ การเรียนรู้ที่สามารถให้นักเรียนลงมือปฏิบัติเองได้ที่บ้าน สร้างทักษะชีวิตและประสบการณ์ ด้วยการลงมือทำในสิ่งที่นักเรียนทำอยู่เป็นประจำ ให้เป็นคะแนน เพื่อสร้างเสริมแรงทางบวก เช่น การทำงานบ้าน L Learning Culture ธรรมชาติของผู้เรียนที่มีความแตกต่าง มีความพร้อมในการเรียนแตกต่างกันออกไป ทั้งด้านการเรียนรู้และด้านความพร้อมของการเรียน ครูจึงต้องจัดรูปแบบให้เหมาะสมกับความแตกต่างนั้น ขั้นตรวจสอบ ผู้บริหารนิเทศตรวจสอบการจัดการเรียนรู้ออนไลน์ ผ่านห้องเรียน Social Classroom สื่ออิเล็กทรอนิกส์ เพื่อประเมินผลกระบวนการการจัดการเรียนรู้ ขั้นปรับปรุงพัฒนา สรุปผลจากกระบวนการจัดการการเรียนรู้ และการใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ นวัตกรรม Social Classroom มาวิเคราะห์ผลที่ได้ ปัญหา และอุปสรรค เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไข ในส่วนที่ควรแก้ไขและพัฒนาต่อไป ปัญหาอุปสรรค และแนวทางการแก้ปัญหา นักเรียนไม่เข้าเรียนและไม่ส่งงาน โรงเรียนมีการแก้ปัญหาโดยการจัดทำแบบรายงาน การไม่เข้าเรียน และไม่ส่งงานในแต่ละวิชา รายงานในทุกสัปดาห์ และนำข้อมูลมาตรวจสอบ ติดต่อไปยังนักเรียนผู้ปกครองที่มีปัญหา ผลจากการดำเนินงาน นักเรียนมีช่องทางการเรียนรู้ที่หลากหลาย ทำให้ผู้เรียนสามารถเรียนได้ครบตามหลักสูตร นักเรียนมีความสุขและความพอใจในการเรียนมากขึ้น